โรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประจำอำเภอโพธิ์ชัย ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสี่ หมู่ สิบเจ็ด ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบโรงเรียนสหศึกษา ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า คน ภายใต้การบริหารสถานศึกษา สู่การเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนได้มีวิสัยทัศน์คือ มุ่งพัฒนาการศึกษา มีคุณธรรม นำความรู้สู่มาตรฐานสากล เคียงคู่ท้องถิ่น ปลอดสิ่งเสพติด ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนการจัดการเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ห้องเรียน หลักสูตรที่เปิดสอนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โปรแกรมการเรียนปกติ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สายการเรียนปกติ เปิดแผนการเรียน วิทย์คณิต แผนการเรียนศิลปภาษา และแผนการเรียนโครงการเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษา และมัธยมศึกษาตอนปลายทวิศึกษา โดยโรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพโพนทอง โรงเรียนโพธิ์ชัยชนูปถัมภ์มีบุคลากรทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สามสิบห้า คน พนักงานราชการ หก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และตำแหน่งอื่นๆ สี่ คน สถานศึกษามีการบริหารงบประมาณเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนานักเรียนอย่างเหมาะสม และเพียงพอมุ่งเน้นผลงานคือคุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ มีแผนการติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน และมีสวัสดิการต่างๆ ให้แก่บุคลากรในสถานศึกษาตามความเหมาะสม โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน และเป็นระบบประกันคุณภาพการศึกษาโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี แก่ผู้รับการบริการเรียนรู้ และระบบสารสนเทศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งจัดบริการการศึกษาตามศักยภาพนักเรียนอย่างหลากหลาย มีผลงานและกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ของผู้เรียนสู่สังคมและท้องถิ่น